คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ คนที่เคยทำให้คุณผิดหวัง เวลานี้ เขามีความรู้สึกอย่างไรคุณบ้างคนคนนี้ จากการที่คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวัง คนคนนี้เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลานี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมนะ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ คนที่เคยทำผิดกับคุณ เป็นคลิปแรนดอมนะ เป็นดวงโดยรวม 5 ใบนะ คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรคุณตอนนี้ เป็นดวงโดยรวม เป็นดวงแรนดอมนะ คนที่เคยทำผิดกับคุณ เขาคิดมาก เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาคนนี้ที่เคยทำไม่ดีกับคุณ เขาทบทวนต่างๆนานาคนคนนี้ ที่เคยทำผิดกับคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนใต้สำรับ คนคนนี้ นายออฟครับ เขายังรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ เวลานี้ เขาอยากกลับมาขอโทษคุณ เขาอยากกลับมาให้คุณให้อภัยเขา คนที่เคยทำไม่ดีกับคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขาอยากมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Seven of Wands เขามีความพยายามมากมายนะคนคนนี้ที่จะเข้ามาคุณ ที่จะมาขอโทษคุณ จากการที่เขาทำผิดกับคุณ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาพยายามมากมายนะคนคนนี้จะเข้ามาคุณ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขารู้สึกผิด เขารู้สึกสำนึกผิดคนคนนี้ 10 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม จากการที่เขาทำผิดกับคุณ จากการที่เขาเดินจากคุณไป เขาไม่เคยมีความสุขเลยคนคนนี้ มีแต่ความเสียใจ มีแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวที่ผ่านมา เขาสำนึกผิดจากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขารู้สึกผิดมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Ten of Swords Ten of Pentacles เขาอยากกลับมาหาคุณนะ เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้คุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้คุณ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขาอยากชดเชยที่ผ่านมาที่ทำไม่ดีกับคุณ เขาอยากจะมาทำความ สร้างความลงตัวให้คุณ สร้างความมั่นคงให้คุณ ชดเชยที่ผ่านมาที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ Eight of Cups คนคนนี้เขารู้สึกผิด เขาสำนึกผิด เขาจะมาชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำผิดกับคุณ เขาจะมาดูแลคุณ เขาจะมาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา คนคนนี้ จากการที่เขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาคิดมากทบทวนเรื่องราวต่างๆ นานา คนคนนี้ เขาจะกลับมาขอโทษคุณนะ คนคนนี้ คนที่ทำผิดกับคุณ